<laughs>
สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับอ้ายณัฐพล แล้วก็อ้ายศรวิชัยพี่น้อง มื้อนี้สิมาขนข้าวหนีฝนกัน ฝนก็ตกยี่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้มาลุคใดวะ
ว้าย สองเสี่ยวแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มาในลุคสองเสี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย อ้ายณัฐพลกับอ้ายศรวิชัย
สิมามัดข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ
เจ๊เจี๊ยบ เจ๊เจี๊ยบ เจ๊ศรีบ่อยู่มื้อนี้
บ่อยู่ค่ะ
ฝนตกแล้วได้บรรยากาศพากันนอนตำแตงอยู่ <laughs> ฝนตกกะแข่งน้ำแกงกันลอยมื้อนี้นะ
เออ
บ่แล้วก็เกือบพุ้นแหละ เออ แข่งกันอีกบ่มื้อนี้
แข่ง
โอ้ แข่งฝนนะคะ
แข่งฝนค่ะ
เดี๋ยวได้แข่งอีหยัง คุณพี่บัวกำลังมา
โอ้ย อ้ายศรวิชัย
สิมาเป็นมือกล้องหรือว่าสิมามัดข้าวมื้อนี้
สิไปทางใด สบายดีพี่น้อง
สิมามัดข้าวนี่แล้ว บางนี้นี่ฝนตกยี่ๆอยู่นี่เออ
มัดข้าวตากฝนกันค่ะ ไป ไป
มันโพดมันโพไปเฒ่า
ไป
เว้าอยู่นี่ก็บ่ได้มัดจักเทื่อแล้ว ไปพี่น้องติดตามไปมัดข้าวนำกัน บัดนี้
ขี่จะนิ่มวะ
โอ้ย แล้วเพิ่นก็สิได้ผู้มามัดข้าวนำสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีสองคน นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม นี่คือรายต่อไปใช่ไหม <laughs> ห่วย มื้อนี้นั่นแหละ อ้ายศรวิชัยสิเป็นมือสังหาร มือสังหาร <laughs> โอ้ คือว่า เฮ้ย บักกะจ้อยนี่ อันนี้มัดเข้าได้อยู่วะ เฮ้ย
โอ้ย มา มา มา
เออ เอาเมื่อกี้นี่นะ เฮ้ย เท่ดีเว้ย เออ จังซั่นแล้ว ย่างที่ไข่ใหญ่ๆอะนะ
มา
เฮ็ดให้มันคือไข่ใหญ่ๆ อ้าย อ้ายเป็นตาไข่ใหญ่แท้ อ้ายเจ้าคือย่างจังซั่น
บ่ได้ใหญ่แต่ไข่เด้อเว้ย
ย่างขาโก่งๆ กูคนคิงลูกก็ว่าล่ะ โอ้ย กูอาเยืองเจ้าของว่าติ เออ โพดเนาะ ฝนนี่กับพี่น้องเอ้ย รอบใดก็รอบนั้นว่าชีวิตกันยังตกลงมาอยู่ซั่น
แอบแมน แอบแมน
บ่ได้ว่างได้เว้น เออ โพดโพบักโมบักแตง พอสิให้แล้วซะก่อนแน่นอนนี่มันเนี่ย
สุกนี้ให้แน่พี่น้อง สุกฝนนี้ให้แน่จัก 2 ชั่วโมง
อันนี้พู้นเนาะ ว่าแต่มันมืดมา มันกะอันนั้นเราได้นี่นะฝนนะ เอามันได้เวียดมามัดข้าวซอยบ่มื้อนี้
เวียดเอ้ย ว่าผู้คนที่รออยู่ผู้
เออ เราบอกว่าเรามา เราเอาเสียมไปหาขุดหยังล่ะวะ
ให้มามัดข้าวไปหาขุดจิรอบ่ เบิ่ง เบิ่งดาวเรื่องเดือกเนี่ย
ดาวเดือกเดือกมึกปึกดักน้ำแก้วบ่ ปักบักใบใบทานาโนย
น้ำแก้ว
ดาดหำแก้วแล้วหมกเผือกนั่นน่ะ
ไม่เอ็ดเวกกับไม่อีลี ไม่ใช่ก็ไม่อันซาน
<laughs>
ไปดึกกำปั้นแต่ก่อนต่อสิล้มตวน เห็นปะ
นี่อันเพิ่นว่าอ้ายเอ้ย จะเอาราคาเท่าใด
จะเอาราคาเท่าใด เรียกหยังก็
100,000 น่ะ น้องนอนอยู่คือถอนไม้นี่ได้
คันทั้งดุกทั้งเลีย
คัน 300,000 ยังนะเพิ่นว่าน่ะ
แค่ตาหัวนะ
คัน 300,000 น่ะ เออ คัน 150,000 น่ะ ซอยกันเฮ็ด
เออ คัน 200,000 ด้วยซะ
คัน 300,000 น่ะ น้องเฮ็ดให้ผิด ยังไง
ลืมฝอลืมแหม
ลืมแหมเลย
ลืมฝอลืมแหมเลย เออ อันนี้บ่ที่ว่ามัดมื้อเช้า
เออ มัดมื้อเช้านี่
คนก็มัดไปได้หลายเติบเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ประมาณรถหนึ่งเลยแหละ สายบ่ายเบิ่งดูมันแห้งอยู่บ่หญิง
แห้งอยู่
แห้งอยู่เนาะ มันสิตกแฮงส่ำใดวะ ฝนนี่ เบิ่ง
สิตกแฮง
เออ มื้อนี้อ้ายศรวิชัย อ้ายณัฐพลมามัดข้าวกันนะพี่น้องเอ้ย อ้าว นางอันนี้สิมัดบ่เป็น หมายความว่าแนวใด เอ้า ขี่ก่อนเด้อ พี่น้องเอ๋ย มาอีกแล้วพี่น้องคะ นี่มาอีกแล้ว
นี่มาอีกแล้ว โอ้ย ฝนโปรยโปรย
บ่ขนาดนี้เลย
แบบนี้มันต้องดำนา บ่แม่นเกี่ยวข้าว
อันนี้มันต้องถอน ถอนกล้า
<coughs> น่ายเด้เนาะ น่ายเด้เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กูยังบ่ทันได้ฮอดมัดอันนี้กะ
ก็เริ่มต้นจนแต่พ้องสิจบ ยังบ่เซาฝนตก
ต้องพึ่งให้มันอยู่
บ่ต้องพึ่ง บ่ต้องพึ่ง พึ่งแห้งตากซ้ำ
โอ้ย ฮุบหอบอยู่ซ่านะ บ่ได้ไกลฮิบหอบ ฮุบหอบอยู่ซ่าพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ก็ฮุบหอบ ฮุบหอบอยู่ซ่า หนีอยู่ซ่า
ฝนเนาะฝน
เอามายองเฮ้ย บักศรวิชัย เร็วๆ
มา
เร็วๆ ท้าวศรวิชัย ลุย
เอาแบบ
บึกบึนคือตอนย่างดูอีลุงบอยว่ะ ตอนย่างคือบึกบึนคักแท้เนาะ
ย่างคือต้องต้องใคร
<laughs>
มา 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 มันเป็นอะไรเหรอ
จะเสร็จต่อไปบ่ถึงอยู่บ่
ฟ้อนนำเด้อ ฟ้อนใส่ฝนนี่บ่ คือแนวใด
คือแนวใด ไปตกดู
ฟ้อนใส่ฝนนี่บ่ มาซอยแด่พี่น้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย มัดโคตรแล้วนะ
โคนโลด โคนกลางโลด
ไปซ้ำฮอดร้านพี่น้องเอ้ย
ซ้ำฮอดร้านละพอ
นี่
ไอ้ดิจิมคือไว้ใช่ปะ
เอาเธอรออะไรล่ะ เออ
เธอไม่รู้เหรอว่าหนีฝน
เออ เธอสิมัดอันนั้นอยู่หั่นบ่
ยังเค็กคัดยอกแข่งกัน เมื่อวานยังบ่จบบ่
แล้วเธอจะมาพิถีพิถันอะไรหญิง เออ <laughs> เฮ็ดให้มันแม่นๆ แน่ เอาคือตอนย่างลงมาแน่
โอ้ย
ย่างกัน เอาแต่บักฮุบหอบฮิปฮอปฮิปฮอปอยู่นี่แหละ อ้าว
มีกันน้ำอยู่ติค่ะ บ่
ได้
ได้อยู่เนาะ เออ ตาบอยเก็บมัดข้าว
เออ
ลุยเลย ลุยเลย
น้อง
บ่ว่ามันย้อนกลับคืนมาทางนี้นะ
มันตีกลับบ่
เออ ฝนตีกลับได้นี่
มาทำไม กลับมาเฮ็ดหยัง ไปแล้วก็ไปเลยติล่ะ
เนาะ ไปซะก่อน ไปซะก่อน กะบ่ซะก่อนเด้เนาะ
เออนะ โตเฮ็ดได้ โตเฮ็ดแล้วนะเฮ้ยหมอ เออ เอามาทำโอ่งนี่ เป็นเท่าไหร่ <laughs> เอามาทำโอ่งโลด
นี่เด้
เก่ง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  ใส่ถุงมือนี่ก็เวลามากิ่วนี่ก็ติด
มันติด
มือนะคะ
บ่ใส่กับมือพังเบิดแล้ว หาวแห้งบ่ถนัด
เออ ฝนตกหากฮ้อนนะคะ เออ หมายความว่าจะได้
อ่ะ มันอ้าวเด้ อากาศแปรปรวน หมายความว่าจะได้น้อบ่
เนาะ รอบหนึ่งรอบสอง ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ว่าชีวิตเนาะ ก็ไม่หวิดนะคะ
ปีนี้สงสัยสิบ่ได้กินข้าวดีแล้วล่ะ
กินข้าวดำ
อ่ะ
บ่มีพลังแล้ว
สิได้กินข้าวก่ำแล้วล่ะ
บ่ได้ใส่ข้าวก่ำก็ได้กินข้าวก่ำ
แม่น
ไว้เท้า ไว้ ไว้เท้า พ้นมาแล้วเท้า
เร่งมือไอ้สอน เร่งมือบ่
ข้าวมัดข้าวแล้ว ข้าวไปค้นอีกนะคะ
ไปไป ชิวชิวชิว ฝน
ไม่ได้เสร็จแค่นี้เด้อ
สมุนข่อยกะอืดอาดยืดยาด สงสัยบ่อยากลงอยู่มื้อนี้ เบิ่งอาการแล้ว
กันไม่เมื่อย
แล้วแต่อารมณ์เขาเด้อเฮ้ย
อ่ะ โฮมโฮมกันโลดปะ ขนาดนั้นกะ อ้ายณัฐพลลาวไปแล้วได้บำบำพุ้น ไวๆ ได้อ้ายศรเอ้ย สู้อ้ายณัฐพลบ่ได้ดอกเจ้านะ มัดข้าวนี่นะ
เฮียนเอาได้ มาเมียปลาได้ มัด
หั่น มันกะท้องฟ้ากะเปิดอยู่พี่น้อง หากมีฝนพรำๆ มันเป็นจังใดน้อ
ว่าแต่มืดแล้วมันก็มาโลด
ท้องฟ้ากะเปิดแจ้งอยู่
ยังไงล่ะ แจ้งครับ อ้าว ได้มื้อนี้บ่มีลม
แม่น
วันนี้มันไม่มีลม
เป็นนำแม่น้องบอยท่ามันวานนี่ล่ะ ลูกค้ามาซื้อเผลอ ลูกค้าว่า คือตัดข้าวบ่ย่านฝนบ่ ฝนมามื้ออื่น มาโลด ย่านแต่มันบ่มา นั่น ไปท่า เป็นจังใดบัดนี้ เป็นจังใดบัดนี้
เอาสิ มาฉันก็หุบหอบเธออยู่นี่แหละ
มันมาอีหลีบาดนี้ ย่านมันแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ขอยอมมันก็
<laughs> ยอมแล้วเด้อ
แต่งขันคอมันก็บ่อยู่แล้ว
<laughs>
คันได้หน้าสิมาแหละ จนเพิ่นย่าเองเพิ่นพู้นแล้ว
เออ เพิ่นย่าเองเพิ่นพู้นแหละ เพิ่นเบิดอิทธิพลของเพิ่นพู้นแหละ
ศรวิชัยเอ้ย เป็นจังได๋ล่ะเสี่ยว
ยังได้อยู่
ไปพ้อมาอยู่บ่หมอ
โอ้ย
โอ้ย
บ่ได้
คือโอ้ย เป็นตาตายแท้
ใหญ่โพดบ่
มันใหญ่โพดบ่ ใช้คำว่ามักของใหญ่
โอ้ย ใหญ่โพด
บักนี่ ของใหญ่ก็สิ ของใหญ่ก็เจ้าของเฮ็ดเอง เจ้าของเฮ็ดเอง โอ้ย ถุงมือนี่ก็เหนียวเหนียวคือว่า
มันซุ่มเด้
เบิดบ่เบิด ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย
อ้าวแล้วเนาะ
อ้าวอะไร
อบอ้าว อาการของฝนจะมาหนัก
มันก็อ้าวๆ อย่างนี้แหละ
มันก็เป็นจังซะนี้แหละ เย่
เสร็จแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ <laughs> พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สิได้เมือแล้วแหละ พอแล้ว แล้วไฮ่หนึ่งแล้ว
โคตรใส่หัวมันแบบนี้
ให้อ้ายศรวิชัยอันมัดต่อได้บาดนี้ เออ อำลาพาจากแล้วบาดนี้ มัดต่อโต เฮ้ย ไปแล้วพี่น้อง
กูย่านมัน
สวัสดีครับ
สวัสดี